Wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.
สวัสดีครับพ่อบ้านครับ
สวัสดีค่ะแม่บ้านค่ะ
และเพจ
Anywhere with you
ยูและนี่
เลนจ้า
ครับคลิปนี้เป็นคลิป
รีวิว
รีวิวอะไร บันทึกพัฒนาการของน้องเลนช่วง
<laughs>
หกถึงแปด เดือนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพิ่งจะครบ แปด เดือนสดๆร้อนๆเย้
เย้
แปดเดือนผ่านไปการเคลื่อนไหวครับ หกถึงแปด เดือนเป็นช่วงที่เริ่มแล้วเริ่ม explore โลกกว้าง
ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีความเคลื่อนไหวที่เร็วมาก <laughs> เล่นนะคะก็จะมีพัฒนาการในการเริ่มคลาน แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะชันเข่าได้นะคะ เขาก็จะเป็นการคลานแบบแนวราบใช่แล้วก็ดุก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 อ้าวโชว์สิลูก
เอาอกไก่ไป
นั่นแหละค่ะก็คือเป็นพัฒนาของกล้ามกล้ามเนื้อแกนกลาง
แกนกลาง
ของตัว
เริ่มใช้มือคล่อง
ค่ะนั่งนั่งอยู่ก็จะไปแบบก็จะเอื้อมไปพยายามที่จะคลานออกไปนะคะ แต่เขายังเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยค่อยๆละ
หลังจากที่เริ่มคลานก็เริ่มเกาะยืนนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเริ่มเกาะ
ใช่ ก็แบบมีคนช่วย
เออเกาะมีคนช่วยตอนนี้ไม่ต้องแล้วไปเอง
ใช่ ใช่ อันนี้คือถ้าหากว่ามีที่ให้เขายึดนะคะ
มีที่ให้ยืนนะก็
เขาก็จะสามารถที่จะยืนเองได้ แล้วก็ชอบที่จะยืนมาก
วุช
และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเขาสามารถที่จะจากที่นอนราบอยู่นะคะทุกคน เขาสามารถที่จะผงกตัวเองขึ้นมานั่งได้เองแล้วนะคะ นอนนอนอยู่ก็จะมีเด็กคนนึงแอนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
แอนโตขึ้นมาชึ่งอ่ะอย่างที่สอง
มือค่ะ ไวเป็นกรดใช่ไหมคะ
<laughs> เริ่มใช้มือได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับเริ่มใช้นิ้วมือได้ครับหยิบของเล็กๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็มือไวมาก
มาก เรียนรู้ที่จะคว้าทุกสิ่งอย่างที่อยู่ข้างหน้าหรือสิ่งที่เขาแบบแปลกใหม่สำหรับเขานะคะ เขาก็จะชอบแล้วก็ชอบที่จะเอามาทำไมคะ
ตี
เคาะกันแล้วก็ตี
ตีกัน
ถ้าช่วงนี้น้องชอบตีโต๊ะนี่แปลกไหมคะ
ไม่แตะ
ใช่ เป็นเรื่องปกติมากเป็นแบบนี้
แตะแตะ
และดังด้วย
<laughs>
เจ็บมือไหมคะ
อย่างที่สามครับเริ่มออกเสียง
บูบูบ้าบ้าอ้าว
ว้า
ว้าว
ว อ่ารู้งาน
โชว์เลย
รู้งานมากลูก
เก่งมากค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มออกเสียงแบบนี้แต่ยังไม่ได้เป็นคำนะคะทุกคนยังออกไม่ได้
อืม
แต่ก็พยายามสอนเขาไปเรื่อยๆเนาะพูดให้เขาฟังหรือว่าอ่านนิทานให้เขาฟังนะคะ ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้เยอะมากๆเลย
ว้าวว้าว
ชอบคุยมากเวลาเวลาอะไรคะอาบน้ำเวลาน้องเล่นอาบน้ำนะคะเขาจะแบบคุยอ่ะ
ปล่อยปล่อยเสียงแบบผ่อนคลายอ่ะอ่าก็จะเริ่มสังเกตได้จากน้ำเสียงแล้วนะครับว่าเขารู้สึกยังไงถ้า
แสดงอารมณ์ได้ทางน้ำเสียงเองแบบอย่างเช่นเวลาเขาเล่นอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราต้องให้เขาหยุดอ่ะเขาจะมีแบบ
เออ ใช่ อ่า
ก็คือเป็นน้ำเสียงแบบแสดงความเสียใจหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบ
ดีใจผ่อนคลายง่วง
ใช่ เสียง
อย่างที่สี่
สี่ฟันของน้องเรนนะคะ ขึ้นมาช่วงประมาณ หกถึงแปด เดือน ก็จะขึ้นมาประมาณ สี่ ซี่เนาะตอนนี้ครบ แปด แล้ว
มาอีกสอง
มาอีก สอง แล้วนะคะ
เป็นหกแล้วครับ
การดูแลรักษาฟันนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลย แปรงฟันเช้าเย็น แล้วก็เช็ดฟันบ่อยๆ หลังทานอาหารนะคะ เราก็จะใช้ผ้าก๊อซเช็ดให้น้อง นั่นเองสำคัญมากทุกคนเราจะไม่ให้ลูกเราต้องเจ็บตัวกับการ
ใช่ครับ
ทำฟันเด็ดขาด มีกับพ่อผ่านมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันทรมานมาก
เจ็บเจ็บมาเยอะ
ใช่
อย่างที่ห้าครับ เรื่องสำคัญของช่วงเปลี่ยนผ่านจากหกเป็นแปดเดือน
ก็คือเรื่องอาหา
ใช่ครับนมแม่ตั้งแต่หกเดือนสารอาหารจะไม่พออีกต่อไปนะครับ
ร
บ้านที่เป็นแบบเด็กนมสดเด็กนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมอจะเริ่มให้ธาตุเหล็กกับวิตามินเสริมและ
วิตามิน
เพราะว่าร่างกายเขาเติบโตค่อนข้างไวขึ้น และจำเป็นที่จะต้องได้สารอาหารที่ครบถ้วน นอกจากวิตามินสิ่งที่จะต้องตามมาก็คือต้องเริ่มมีแหล่งอาหารแหล่งที่สองที่ไม่ใช่นมแม่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องอาหารนี่เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะคะ จากเดิมเนี่ยมื้ออาหารนะคะ จะเข้ามาแทนมื้อนมแม่นั่นเองนะคะ ทุกคนหนึ่งมื้อ แล้วแต่บ้านเลยเนาะว่าจะสะดวกเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือว่ามื้อเย็นนะคะ แต่ถ้าเป็นนุชนุชจะให้ไม่เย็นมาก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขานอนเนี่ยมันจะปวดท้องนะคะ
อืม
มื้อแรกของน้องเรนคืออะไรครับ ข้าวบดกับนมแม่ค่ะทุกคน เบสิกมากก็เริ่มค่อยๆปรับไปเนาะ
อืม นอกจากพัฒนาการของน้องเรนนะครับ ก็มีพัฒนาการของแม่บ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องอาหารเนี่ยเดี๋ยวให้แม่บ้านทำให้ดู
ไปชมกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นุชมาในบทบาทใหม่เป็นแม่ครัว เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารให้น้องเรนกันนะคะ เพราะว่าน้องเรนเข้าสู่ช่วง หก เดือนไปแล้วเนี่ย น้องเรนก็จะต้องเริ่มทานอาหารแล้วนะคะ เมนูของน้องเรนนะคะ ก็จะมีปลา มีผัก แล้วก็มี butternut นะคะ แล้วก็ใส่แอปเปิลลงไปด้วย เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยนะคะ จะทำให้น้ำสต๊อกเนี่ยหวานขึ้น อันนี้ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ใส่กับน้ำสต๊อกที่นุชเตรียมเอาไว้ ใส่ ไชเท้าลงไป ใส่เนื้อปลาลงไป อันนี้เป็นผักนะคะ ก็จะไว้ต่างหาก ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องเอาน้ำนะคะ น้ำปกติเลยนะคะ ใส่ลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร เพื่อใช้ให้เขานึ่งนะคะ ข้าวนะคะที่นุชใส่เอาไว้พร้อมน้ำสต๊อกลงไปหุง แล้วก็จะเป็นชั้นผักนะคะ เอานี้ปิดฝา พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาเปิดเครื่องกัน ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้โหมดนึ่งนะทุกคน เราก็จะกดตรงนี้ แล้วก็ตั้งเวลา นุชหุงข้าวจากข้าวสารเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาที แล้วเราก็กดโอเค ไฟกระพริบเป็นอันใช้ได้ เท่านี้มันก็จะทำการนึ่งแล้วค่ะ รอ สามสิบ นาทีเดี๋ยวมาเจอกัน
A few moments later.
โอเค ได้แล้ว เราก็จะได้ข้าวที่หุงออกมาอย่างนี้นะคะ นุชก็จะหุงให้เป็นข้าวต้มนะ พร้อมกับเนื้อปลานะคะ เราก็จะตักใส่ลงไปเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งปั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักที่เรานึ่งเมื่อกี้ใส่ลงไปด้วยเหมือนกัน มีแอปเปิล มีแครอท มี butternut แล้วก็มีกะหล่ำขาว แล้วก็มีผักผักโขมนะคะ เวลาปั่นนะคะ เราก็มาเลือกนี่โหมดปั่นก็จะมีสามระดับหยาบกลางแล้วก็ละเอียดนะคะ นี้จะใช้ค่อนข้างกลางๆก่อน เสร็จแล้ว เนื้อก็จะละเอียดแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตักใส่ถ้วยของน้องเรนกัน แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันคาโนล่านะคะ หนึ่งช้อนชาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมื้ออาหารนะคะ ที่นุชเตรียมให้น้องเรนทุกวันตอนนี้นะคะ ก็คือจะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ บางวันก็จะใส่เนื้อสัตว์ชนิดอื่น บางวันก็จะใส่ไข่แดงนะคะ เพราะน้องเรน test แล้วน้องเรนไม่แพ้อะไรนะคะ แต่ว่าไข่ขาวนุชยังไม่เริ่มให้น้องเรนนะ ส่วนอาหารนะคะ เราจะให้ทานมื้อเดียวไปก่อน จนถึงประมาณ เก้า เดือนหรือจนกว่าน้องจะพร้อมนะคะ ส่วนความละเอียดความหยาบอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเด็กของแต่ละคนด้วยค่ะ ต้องคอยสังเกตดูว่าลูกเราชอบทานแบบไหนนะคะ วันนี้เราทำเสร็จแล้ว เรื่องอาหารนะคะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ให้เริ่มจากเทสทีละอย่างเนาะไปว่าลูกเราแพ้อะไรไหมแต่ว่าด้วยความที่โชคดีของนุชนะคะ น้องเรนไม่แพ้อะไรเลย
ไม่แพ้อะไรเลย
ทุกคนกินได้ ยกเว้นบางอย่างที่นุชจะยังไม่ให้จริงๆก็คือไข่ขาว แต่อันเนี้ยบางบ้านก็ให้แล้วมันแล้วแต่วิจารณญาณแล้วก็แล้วแต่ความพร้อมของเด็กแต่ละคนด้วยนะคะ อีกอย่างนึงที่นุชจะพูดถึงนั่นก็คือตอนนี้น้องเรนกินแบบบดอยู่บดหยาบนะคะ เริ่มจากบดละเอียดแล้วก็มาบดหยาบ ต่อไปสิ่งที่นุชอยากจะลองกับพ่อบ้านนะคะ นั่นก็คือการกินแบบ
baby led
ใช่แล้ว นั่นก็คือการจับกินนะคะ
ให้เขา จับกินเอง
อืม นุชจะบอกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด
ง่ายมากครับ
หนูทำได้
คือถ้าแม่บ้านทำได้ทุกคนต้องทำได้
เอ๊ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือ
<laughs> นั่นแหละ พลังความเป็นแม่เนาะ
ผักอะไรที่เราไม่เคยกินอะไรที่เราไม่กินนะคะ
ก็กิน
เราก็จะได้กินตอนที่มาทำให้ลูกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่ามันมีประโยชน์เนาะ เราก็อยากให้ลูกฝึกกินไปเรื่อยๆ แล้วก็กินได้ดีมากกว่าเรา แล้วก็กินได้ครบถ้วนมากกว่าเรานะคะ ลองชิมไหมคะ
ไม่ อย่างที่หกครับ
หก ก็คือการนอนแล้วก็การพูดคุยของน้องเรนนะคะ การนอนเนี่ยน้องเรนก็นอนยาวมาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังนอนยาวอยู่นะคะ
แต้มบุญสูงมาก
ใช่ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเวลาฟันขึ้น น้องก็จะมีงองแงบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ทุกคืนเนาะ สังเกตได้ถ้าน้องอยู่ๆนอนๆแล้วก็วีดขึ้นมานะคะทุกคน เปิดเหงือกเลยค่ะ ฟันมาแล้วค่ะ
ฟันมาค่ะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีความปวดนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะส่วนเรื่องการพูดคุยทุกคนจะบอกว่าน้องเรนคุยสนุกมากขึ้นเยอะมากๆเป็นไงคะต้องถามคุณพ่อนี่
ตอบโต้ได้อะรู้แล้วก็มีอารมณ์
อืม มีอารมณ์เดี๋ยวมีอารมณ์
มีอารมณ์ร่วม มีอารมณ์ร่วมอารมณ์ดีอารมณ์เสียเริ่มแสดงออกได้มันก็เหมือนกับแต่ก่อนเราคุยกับเขามันเหมือนกับเราคุยอยู่ฝั่งเดียวเขาก็จะแสดงออกไม่ได้ตอนนี้เริ่มละ
อืมน้องเรนนะคะจะบอกว่าเป็นมิตรอะทุกคนแจกยิ้มไปทั่วแล้วก็คุยไปทั่วเลยค่ะถ้ายิ้มประจำคือท่าอะไรคะ
ห้าหม่ำ
ทั้ง เขาชอบยิ้มแบบยิงฟันเล็กๆของเขาที่โผล่มานะทุกคนแล้วก็แจกยิ้มไปทั่วเลยค่ะนั่นแหละทุกคนเป็นจุดเสน่ห์ของน้องเรนแน่ๆเลยค่ะ
สรุปนะครับ หกถึงแปด เดือนเป็นช่วงง่ายๆเลยคือเขาเริ่มเคลื่อนไหว
เป็นช่วงสนุกนะจริงๆพ่อแม่สนุก
อืม เริ่มจะสื่อสารได้ได้มากขึ้นแล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นคือกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม
หกถึงแปด เดือนเนี่ยจะต้องเริ่มเช็คทั้งหมดในบ้านแล้วว่าพอเขาเริ่มคลานหรือเริ่มเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้ทุกอย่างต้องปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหาพวก
อ่า จะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านครั้งใหญ่มาก
ที่ปิดรูปลั๊กตู้ใดๆตู้ของเล่นใดๆจะต้องยึดให้หมดอะไรประมาณนั้นเออ
ใช่ ที่ปิดกันมุมนะคะความคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกันเขาล้มนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือโมเดลพ่อบ้าน หัวเราะแห้งนะ หัวเราะแห้งๆนะ
นั่นแหละก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเริ่มแล้วจริงๆจะเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเกิดเลยก็ได้แต่คิดว่าบางบ้านอาจจะแบบปรับตัวไม่ทันแล้วก็พอถ้าเกิดอยู่ดีๆน้องคลอดออกมาช่วงนั้นอาจจะไม่มีเวลา
อืม อืม
หกถึงแปด เดือนเป็นช่วงที่เขาเริ่มเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับเริ่มกลับมาดูแลตัวเองได้บ้างเพราะฉะนั้นบ้านเริ่มเตรียมได้ต้องมองเรื่องความปลอดภัยและเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือให้เราทำตัวเหมือนเด็กบางทีเราจะจัดบ้านในมุมของผู้ใหญ่พยายามทำตัวให้ต่ำๆเข้าไว้
หรอ <laughs> ให้เหมือนเด็ก
ให้สายตาต่ำๆแล้วรู้ว่าตรงไหนที่เขาสามารถเอื้อมไปได้จัดการให้ให้หมด
จริง อืมอืมจริงๆมันมีวิธีแก้ค่ะทุกคนใช้คอกค่ะเพราะว่าเวลาเขาอยู่ในคอกก็คือจะมีคอกกั้นของเขา
สร้างพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาเลยถ้าเกิดว่าบ้านเป็นครอบครัวใหญ่หรือไม่สามารถแบบจัดให้มันแบบจัดทั้งบ้านได้ก็คือสร้างพื้นที่แบบ
ใช่ อืม
safe zone ของเขาขึ้นมาเลย
อืม
นะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับอีกสองเดือนถัดมา
หกถึงแปดเดือนค่ะ
ใช่แป๊บๆจะครบปีอีกแล้ว
ใช่เร็วมากเลยรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งคลอด
ลูกโตเร็ว ชอบคลิปแบบนี้นะฮะเป็นพัฒนาการแล้วก็แชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์
อืม กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน
ครับ Facebook แล้วก็ YouTube Anywherewithyou ครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะ